ฝนตกก็ไม่ได้ฝน
ป้าตรงเท้านี่ มีความรู้สึกขึ้นไหมคะ
ก็จักจี้
จักรจี้
เริ่มมีความรู้สึกใช่ไหมคะ
แต่เมื่อก่อนนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้
อืม
วันนั้นพออาบน้ำ
เมื่อก่อนชาเยอะ
ใส่แค่จะเปียกแล้วมันจะมีมัน
ครับ
มันชื้นนะตรงใต้ตีนนะตรงก้อนที่เช็ดนะ
ครับ
เขาบอกปวดจี๊ดจี๊ดทั้งวันเลยต้องกินยาแก้ปวด
ครับ
อืม
เริ่มมีความรู้สึกอะ
อ่าธรรมดาเขาไม่เคยปวดเลยอ่ะ
ไม่เคยปวด
พอล้างให้อะไรให้ค่อนชั่ว
จ้ะ
เดี๋ยวก็หายแล้ว
เดี๋ยวก็หาย แล้วก็ มือที่ชาใช่ไหมคะ มือข้างไหนป้าคะ
ข้างนี้ เดี๋ยวนี้ชาอยู่ไหมครับ ชาน้อยกว่าเดิมไหม
ก็ยังคนชั่วนะ
ก็ยังชั่วนะ ลิ้นนะป้าพูดชัดยัง พูดชัดขึ้นเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ไอ้พวกมันก็ช้าแล้วถ้าด่าช้าเลยอ่ะ
ชัดเลย
<laughs>
ด่าชัด
ถ้าด่าแล้วช้าเลย เออ เออไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไปทำมาอีอีคนนี้หยดดีกว่าอีก
นี่แคบลงนะเมื่อก่อนกว้าง เนี่ยตรงนี้ก็ลึก
อืม
เริ่มมีเนื้อขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็มีเนื้อแล้ว เนื้อเกิดขึ้น เนื้อใหม่เกิดขึ้น
อ่าเขาขาย เขาขายสี่สิบไง ที่เขาให้ไว้มันจะให้ไม่ซื้อเลย ไหนคนแก่มโน คนแก่มโนผมว่าขยาวยา